สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ครับผมยังจะมาพูดถึงรถที่อยู่ในงานบางกอก International Motor Show 2023 ครั้งนี้กันอยู่ ซึ่งรถที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ Strom Bull ซึ่งแบรนด์ Strom เป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสัญชาติไทย ภายใต้การทำตลาดของ DOM Delight of Motorcycle เจ้า Strom Bull คันนี้ทางดอมได้บอกว่าเป็นรถ EV bike ในสไตล์ของ Big Bike คันแรกในประเทศไทยครับ ซึ่งรูปทรงเนี่ยที่เราเห็นจะออกไปในทางของ Power Cruiser และใช้ไฟแบบ Full LED รอบคัน มากับดีไซน์ท้ายโล่ง ส่วนตัวครอบถังครับก็จะมีช่องจ่ายไฟอยู่ทางด้านบน ชุดขับเคลื่อนของเขาจะเป็นมอเตอร์วางกลาง ขับด้วยสายพานไปยังล้อหลัง และก็มีแบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่วางอยู่ตรงกลาง body Strom Bull จะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อย รุ่นแรก Long Range จะมากับมอเตอร์ให้กำลัง 10,000 วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่แรงดันสูงครับ 86 โวลต์ที่ 180 แอมป์ สามารถเคลมวิ่งได้ไกล 350 กิโลเมตร กับ top speed อยู่แถวแถว 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือรุ่น Power มีกำลังของตัวมอเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 วัตต์ครับ อยู่ที่ 11,000 วัตต์ และแบตเตอรี่จะมีแรงดันสูงขึ้นมาถึง 133 โวลต์ 120 แอมป์ วิ่งได้ระยะทาง 290 กิโลเมตร และ top speed เคลมไว้ที่ 150 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดระบบเบรกให้มาเป็นแบบจานดิสคู่หน้าและด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยว แต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ครับเป็นปั๊มคาลิปเปอร์จาก Brembo อันนี้เขาเปลี่ยนใส่เป็นของแต่งมา ระบบกันสะเทือนครับ ด้านหน้าเป็นโช้ค upside down แล้วก็ด้านหลังจะเป็นโช้คอัพเดี่ยวที่วางอยู่บน swing arm น้ำหนักตัวของมันเมื่อไม่รวมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 143 กิโลกรัม และราคาค่าตัวเปิดออกมาที่รุ่นเริ่มต้น Long Range จะอยู่ที่ 498,000 บาท และรุ่นท็อปครับ Power 589,000 บาท ใครสนใจก็ลองไปรับชมตัวจริงได้ที่งาน Motor Show ครับสำหรับในคลิปนี้ ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากติดตามที่channel ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival ไว้ให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ